หอพักแห่งหนึ่ง ฮะเช้าแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากตื่นไปโรงเรียนเลยอ่ะ เฮ้ย
หนูอยากไปโรงเรียนดีกว่าสายแล้ว
จำ จำได้ว่ามีเพื่อนใหม่นี่หว่า นอนต่อดีกว่า
สายแล้วพี่สายแล้วพี่
ฮะสายเหรอโอ้ยน้องไม่บอกกัน อาบน้ำไม่ต้องอาบหรอกเช็ดตัวในห้องดีกว่า โอ้
ไปถูบ้านดีกว่า
หาชุดก่อนไม่รู้ชุดอยู่ไหน อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดีกว่า
แล้ว พ่อขอใส่เสื้อผู้หญิงอะไร หนูชอบผู้หญิงอะ
ฮะ ไม่นะ ไป ลืมตัว
หนูชอบ
จะเสร็จ ตายแล้ว
อ่าสาย
เอาแต่งตัวนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอน้อง เพิ่งขึ้นปีหนึ่ง
ใช่
เข้าปีห้า
พ่อ อ่าใช่
บ๊ายบายนะป้าวัน เออจ้า
โอเคไอ้ฉันออก เฮ้ยพี่เข้าไปสิ
ฮะ
ฉันอยู่นี่
เราออกมาจนมืดเลยเหรอ ไปเรียน ไป เรียนตอนกลางคืนด้วยนะ เที่ยงคืนแน่ๆต้องเที่ยงคืนต้องนอนพักก่อน
หนูหนูหนู ที่ที่หนูหนูหนูที่หนูเอาจักรยานไปปั่นได้ไหมอ่ะ
เออไปโอ้ไปนะ ต้องไปมหาลัยโหเช่าตั้งใจเนี่ย ซื้อจักรยานเช่าจักรยานแถวนี้หน่อยแล้วกันนะ เช่าจักรยานแถวนี้ก่อนทำ
เราเรารถบัสดีกว่า ไหนรถบัสจะมาเนี่ย
ไม่มาหรอก
เออ
มานี่มานี่เธอมานี่
ไหนไหน
ไปนู่นเหรอโอเคโอเคโอเค
เออ
อยู่ไหนนะฉันเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่
ก็ฉันอยู่นี่ อยู่นี่
นี่ไงมหาลัยนี่ฉันเจอแล้วนี่ไง มหาลัย จอดจักรยานก่อนแล้วกันนะ
พี่ฉันอยู่นี่
ถึงแล้วมหาลัยเอ้ย เรียนห้องไหนวะ
เอา นี่ นี่ นี่คนผู้หญิง
อะไร ไอ้จอน
ไอ
จะว่างอะไรไปใกล้เราตายแล้วนะ
อีอีเด็ก
มานี่ก่อน
ไปแล้วไปแล้วพี่
ฉันเป็นตรงนี้ ฉันจำได้ฉัน
แต่หนูยังไม่โตเลยนะเนี่ยหนูอนุบาลสูงเนี่ย
ฉันเป็นหัวหน้าห้องอายุโบชิเบะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล น่าหนูโต คิดว่าโตแล้วเก่าอะฮะเก่าเหรอเก่า เก่าเหรอคิดว่าโตแล้วเสื้อเก่าเหรอฮะเสื้อมันก็เก่าอยู่แล้วถามไม่ได้เนี่ยใครถามอ่ะ คุยกับผี ตรงนู้นนะเห็นไหมน่ะ ตรงความประสงค์นะนี่นะมหาลัยอ่ะขึ้นไปชั้นสองก็เห็น หัวหน้าห้องแล้วเห็นไหมเข้าไปเลยห้องอ่ะ
บ้านของใครอ่ะ
ไม่ใช่บ้านมหาลัย เข้าไปเลยไม่เพื่อนยังไม่มาเลยเนาะใช่ไหม ใช่ไหมเธอใช่ไหม
ไม่คุณครูหนูบวชชี
ไม่ครูคุยมามา
ไม่มี คุณครูมีห้องไหน
กินกิน
รูปใครอ่ะ
ยี เล่นเล่นเกม
นี่มาทาน
ห้ามฉี่ราดก็ไปเหมือนเดิมเลยนะ เอ็เล่นเกมดีกว่าเด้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 
เฮ้ยฉันจะเล่นเกมเหมือนกันด้วย
นี่ครูไม่มาเสร็จจืน
ฉันจะหัวหูตากรวด เราเป็นผู้หญิงจังเลยอ่ะ
ฮะ
หนูอยากเป็นผู้หญิง
เอามานี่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 
ฮะ
มานี่นะ
อาเฮ้
อ้าวพี่จะอุ้มผมไปนะเข้าใจไหม จะอุ้มผมไป
อ้าวก็หนูโตแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอา อะไรอ่ะแดงแดงพี่ พี่
เนี่ยฉันวาร์ปมาได้เฮ้ยฉันวาร์ปมาได้อ่ะ
ฮ่าฮ่า แต่แต่ฉันก็แต่ฉัน
สวัสดีครับป้าวานเออสวัสดี ทำกับข้าวมาให้เนี่ยอย่าลืมมากินนะเออครับ
แต่ แต่ฉันซื้อบ้านก่อนไหม
ไม่ได้เนี่ยหอพักเนี่ยไม่ได้ไปจุดที่เดิมเลย หอพักก็มี จะซื้อบ้านแพงตั้งแพงล้านหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
สองล้านสามล้านนุ่น
ขอขอเอาบ้านอันเก่านั้นเล็กๆเลย จ้าเฮ้
อ้าว เอ็ม จี ไม่ไปนอนหรอ เอ็ม จี
หนูไม่ใช่ เอ็ม จี
อ้าวก็เธอมันขึ้นบนหัวอยู่นะ เอ็ม จี นะ
อ่า
ไปนอน
เอ็ม จี อะไร
ชื่อตัวเองชื่อ เอ็ม จี ไม่พูด
อุ้ย หนูอยากมี
นะพ่อของ เอ็ม จี วันนี้เราไปขึ้น เครื่องบินก่อนไปทำงานที่ประเทศจีนแล้วกันนะ เราลืมกระเป๋ามาไม่ต้อง
โอเคใส่พุงสีแดงกัน นี่
ไปดีกว่า
แคลิคูเตแคลิเต
อ้างวินเป็นไรอ่ะไอ้ไม่นะ มาอ้า เรียกชื่อฉันได้ลมมา ลมขาดโอมา แหละ โอมา
ที่
ไอ้มานี่ก่อน
จะไปบ้านตรงนี้บ้านหมา
เอาล่ะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะมานี่ก่อน ขอคลิปนี้ขอต่อตัวไอ้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เฮ้ย